ตามติดชีวิตบิว
บิ ว ปกติคนที่เขาทำงานแบบจันทร์ถึงศุกร์หนักหนามาแล้วเนี่ยวันหยุดอาทิตย์เขาทำอะไรกัน
วันเสาร์อาทิตย์เขาทำอะไรกัน
ชอบจังเลยมาบ้านเพื่อนแบบเดีย
เฮ้ย จริงจังอ่ะ
ว้าว Badminton time ไม่ยอมแพ้เลยครับ ไม่ยอมเลยครับไปก็ไม่โอ๊ยเกือบไปแล้วครับ
มึงสุขภาพดีมากเลยอ่ะ เลือดฝาดไอ้เหี้ย
กูไม่ได้กินข้าวเท่านั้นแหละ ถ้าเกิดกูกินข้าวนะ กูกลายเป็นไอน์สไตน์เลย ไหนเล่าสิ อะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ ขับรถไปบ้านอีบิวงงมากเหมือนออกต่างจังหวัดหรือเปล่า สวยงามมากค่ะ ดีใจอะวันนี้ได้ตามติดชีวิตเพื่อนรักแบบเต็มๆนะคะ คือทุกคนก็อาจจะเห็นว่าเนะสนิทกับบิวมาก แต่เอาจริงๆเนะไม่ค่อยเคยมาบ้านบิวเลย นี่จะเป็นครั้งแรก ที่แบบ ไปใช้ชีวิตประมาณอะเนาะเพราะว่าปกติมีแต่มันใช้ชีวิตแบบนี้ แล้ววันนี้ก็จะได้พายิปซีกับปายไปใช้ชีวิตตามพี่บิวด้วยนะคะ ไปค่ะ
ฮัลโหล
ตอแหลมากตอแหลมากทำไมหรอชีวิตจริงมึงปิดประตูแบบนี้หรอ
ไม่ผิด ชีวิตจริงบ้านไม่เคยปิดประตู
โอ้ยขอเข้ามานะคะ
Welcome ค่ะ welcome
บิว รองเท้าเนี้ยมึงขโมยกูมาหรอ
คุณเหรอ
บิว บิวนี่ของ
เช็คไซส์ก่อนใหญ่เท่าไม่ใช่ค่ะ ของน้อง
มึงเคยขอของกู
ดูไซส์ก่อนอะ
ไหนไหนดูใส่
กลัวของมึงมาก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคพอแล้วยัง
เข้าใจแล้วขอโทษนะ มีอะไรให้แดกปะ
โหร่าเริงจัง
เฮ้ยตั้งแต่จิตดีอะกูรู้นะว่ายาเสถียรแล้วอะ
แต่
จะมีความสุขขนาดไหนอะมึงรู้ป่ะว่าเวลามึงเดินมาเหมือนมีบับเบิ้ลสีชมพูเลยอะ
แล้วเดินอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเดินยังไงนะ
สวัสดีค่ะ
หมดเลยเหรอคะ
สวยไปหมดเลย
สวัสดีค่ะ
สวยมาก
แต่ขอเสื้อไม่ได้นะปกติมาใครมาเขาจะเห็นเสื้อคนนั้นสวยจังอุ้ยสวยจังเลยแล้วเขาดูว่าใส่ได้ขอเสื้อแต่อย่างเงี้ยเขาขอไม่ได้แล้วไง
อ่ะป้าเอาเสื้อไหมจ๊ะเอาเสื้อหน่อยไหม
ขอเสื้อ ขอเสื้อ
อยากได้เสื้อหนูไหม
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวถอดให้เลย
เห็นจะไม่พูดว่าขอเสื้อ
ชอบอ่ะอันนี้ชื่อพี่อะไรคะ
ป้านงป้านง
ป้านงปกติป้านงชอบขอเสื้อหรอ เอาเสื้อให้เขาหน่อยยิบ
เอาเลยเหรอ
เอาเสื้อให้ป้านง
ป้านง แล้วเห็นป้านงหัวเราะอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบหัวเราะเพราะว่ามีเพื่อนมานะป้านงแดกใบกระท่อมทุกวัน
เอาดีๆ
เขาเป็นอะไรไม่รู้เขาหัวเราะทั้งวันเดินมากินนะ บิวอย่างเงี้ยทั้งวันจริงๆ
ป้านงมาอยู่กับหนูดีกว่ามาเพราะหนูเป็นคนหัวเราะเหมือนกันบิวอ่ะจริงๆมันเครียด เปลี่ยนชุดก่อนได้ปะ
แต่ EP นี้มันไม่ใช่
ได้
กูอยากเปลี่ยนชุดแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
เพราะกูอยากเป็นวันใหม่อันนี้คือไปงานมาเมื่อเช้า
มันเป็นไปงานมา
ปะไปเปลี่ยนชุดนะอย่าตกใจกูขอเปลี่ยนชุดเดี๋ยวแม่คอนติเนีย
แล้วกูต้องเปลี่ยนชุดด้วยปะ
อันนี้พี่ปายแล้วปะ
มึงจะเปลี่ยนชุดทำไม
แล้วมึงจะเปลี่ยนทำไมล่ะมึงเพิ่งมาถึงอ่ะ
กูแค่ไปงานอื่นมาใช่มึงมาจากบ้านมึงไม่ต้องเปลี่ยนชุ
มีงานแล้วเมื่อเช้า เฮ้ย
มันไปหมดแล้ว
มึง
เดี๋ยวเฮ้ยไหนผิวยิบเป็นไง
เฮ้ย
กูรู้แล้วเว้ยว่ามึงเป็นเพื่อน ano ของจริง ของแท้ของแท้ 100%อะไร
ของแท้
ของแท้
อีกอะ
ของแท้
คือบ้านต้องเป็นคอร์ดแบดเหรอ
เออ
จริงปะเนี่ย
ปาพาขึ้นห้องหน่อยไป
ดูปะ ดูคอร์ดปะ
ดู
ไป
ดู
จะไม่รอไปใช่ แล้วตกลงนี่คือควาโคล่าเป็นสปอนเซอร์เหรอหรืออะไร อุ้ยคอร์ดแบดของไหนสวัสดีค่ะ ไปกินป้านงขอเสื้อยิปซีอ่ะ นี่น้องชายบิวที่หน้าไม่เหมือนกัน
น้องแท้ๆหรอ
น้องแทๆมึงเป็นไรอ่ะ
เห็นป่ะน้อง้กูก็เลิกละ เห็นแล้วน้องกูก็เลิกละ
จะวางตาไม่ถูกเหรอมึงจะวางตายังไงอ่ะ
น้องกูก็เลิกละเห็นแล้ว
เอายังไงอ่ะ
ฮะ
โอ๊ยรำคาญ โอ๊ยป้านงคนนี้สวยกว่าเพื่อนเลยเหรอคนนั้นสวยที่หนึ่งเหรอ งั้นป้าจะเอาเสื้อเขาป่ะ ป้านง
คนนี้ที่สองที่สามเลย
วายป้านงต้องให้หนูที่หนึ่งสิ ป้านงตบมือทำไมป้านง
บอกแล้วว่า มันดงแดกน้ำส้ม
ที่สองที่สามนะคะ
เออหนูขำว่ะ ป้านงเสื้อไปน่าใส่ได้เฮ้ยทำไมมึงแต่งตัวน่ารักขนาดนั้นนะ เฮ้ยสวยอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ยผูกผมน่ารักมากอะกูก็ว่าแล้วทำไมป้านงให้มึงที่หนึ่ง
ที่หนึ่งน้องที่สองนะ
ทำให้น้องที่สองเหรอเฮ้ยโห
เป็นที่สามคุณได้เป็นที่สาม
พอเหอะมันสวยมาทั้งชีวิตแล้วให้มันเป็นที่สามบ้าง
พี่ปายอย่าเหยียบน้ำอย่านี่ได้โอ้ติดเปียกไปเสร็จมาเหอะมาเลย
เฮ้ยแปลกตามากกูชอบหน้าลุคเนี้ย
ใช่ไหมล่ะ
ดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาคีย์บอร์ดมาที่บ้านด้วยเหรอจะมาทำงาน
ขอเป็นผัวได้ปะ
ได้
โอเค
เอาแล้วทางนี้กะ
ช่างหัวทางนี้เถอะ
เป็นเลสเบี้ยนเดียวมาเชิญชม
เป็นเลสเบี้ยนเดียว
เฮ้ยจริงจังอ่ะ
ว้าว
เป็นสนามแบดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ
ตอน นี้คนในนี้ตกใจกันหมดแล้วนะ
ฟังก่อนเป็นสนามแบดที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรปราการ
ใครบอก
กูบอกเองตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงปากซอยกูเรียกสมุทรปราการ
อ๋อ
นี่แต่งตัวอะไรเข้ากับสถานที่ตรงไหน
ไอหยิบอะบางทีเอวมันเหมือนเอวหักเหมือนกันเนาะ จุดหักมันชัดมากเลยอะ
เราต้องไปตรงไหนเราต้องไปตรงไหน
ไปเดี๋ยวเราขึ้น
มึงสามารถวางอะไรไว้ตรงนี้ให้มันหนีบลงได้นะเว้ย หนีบลง
ตัวเองซื้อขนมได้ปะ
ต้องเอาเลย
อุดหนุนไม่ได้เลยเหรอ
พี่มาเหรอ
อุดหนุนนี่อุดหนุนเอ้ยบูมทำไรอะมึงเหมือนถ้ำมองเหมือนกันนะเขาจะซื้อขนมมึงก็เอามือถือมาถ่ายเขาเฮ้ยสนามแบบนี้น่ากลัวมากอะเอาตรง
พี่
เป็นไรอ่ะ
พี่กินเลยครับกินเลยกินได้เลยครับพี่ทุกคนครับกินเลยครับ
ชอบอ่ะ
ต้องเอามึงให้ใครที่หนึ่งมึงให้ใครที่หนึ่งให้พี่อีฟอ่ะที่สองที่สอง
เฮ้ยจริงไหมอ่ะ
พี่ปาย
ไอ้เหี้ยจริงๆเลยมึงเนี่ย
มึงกลายเป็นที่สามแล้ว
กูเป็นที่สามละกูเป็นที่สามละ นี่อะไรอ่ะ
ห้องแมว
โอ้มีข้างล่างด้วย
ไอ้น่ารักอ่ะ คือตัวนี้ปะที่ขาเบะมาก่อนตอนแรก
ใช่แล้วบิดขาให้ขาตรง
แล้วตรงแล้วเหรอ
ขามันแบบอย่างเงี้ย
แล้วบิดยังไงวะ
ค่อยน้องเขาค่อยๆจับค่อยๆจับ
นี่ถ้าคากิอ่ะขายอ่ะขายได้เท่าไหร่
คากิน่ารัก
มาใกล้ๆได้เลย
หน้ามันดีหน้า
ขายได้เท่าไหร่
หน้าคากิคือแบบ
ขายได้เท่าไหร่ ขายคากิได้เท่าไหร่ แสนปะ
มึงดูหน้าคากิ
มึงบอกว่าขายได้แสนนี่
จริงเหรอ
จริง ถ้าเกิดออกมาเป็นขาสั้นแบบคากิอ่ะ แต่ถ้าคากิใส่ตาล่องลอยแบบนี้น่าจะ
คือคากิไม่น่าได้แสนหรอกนะผสม เพราะว่าพี่น้องขายาวเชียว นี่พี่น้องว่ายีราฟ
ไหนหรอ
นี่ไง
ขอดูพี่น้องมึงหยิบพี่น้องมันออกมา
จริง
เวลาขายเขาจะต้องอวดพี่อวดน้องด้วยใช่ปะว่าสภาพเหมือนกันหมดใช่ปะ
เขาต้องอวดเหรอ
เออ
เขาต้องอวดพ่ออวดแม่อวดทุกอย่างมึง
เอาจริงปะเนี่ย
จริง มาเร็วมาเร็วลูกออกขอออกมาหน่อย
โชว์ตัวหน่อยเร็วโชว์ตัวหน่อย
โถหนูเป็นยีราฟเหรอลูก
ขายาว
ถ้ามึงคากิเชื่องเนาะ
เชื่อง
แล้วตัวนี้เชื่องปะ
ตัวเนี้ยก่อนหน้านี้ไปทำหมันมามันเชื่องแต่ว่าวันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้
คือไม่ใช่อะไรนะเหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลาย
เออ
ๆ ครั้งเวลาเรานัดกันนะคะ คือด้วยไลฟ์สไตล์ของพวกเราหรืองานของพวกเราเนี่ยมันจะไม่ได้มีวันหยุดเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วเวลาเราคุยกับทุกคนอะเราอยากรู้ว่าปกติอะวันที่คนเขาทำงานออฟฟิศเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างในวันหยุดเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีเพื่อนเป็นบิวที่เป็นพนักงานออฟฟิศเราก็เลยอยากมารู้ชีวิตเขาว่า
เออ
ปกติคนที่เขาทำงานแบบจันทร์ถึงศุกร์หนักหนามาแล้วเนี่ย
วันเสาร์อาทิตย์เขาทำอะไรกัน คือเอาจริงๆไม่มีเหี้ยอะไรเลย ตามติดชีวิตกันละกันมาหมดแล้ว
จนไม่รู้จะตามติดชีวิตใคร
ตอนนี้เราจะลามไปตามติดชีวิตอีบิวอีปาดู จริง ๆ แล้วตอนกูกับยิปคุยกันอะอยากตามไปที่ทำงานมาเลยนะ
ใช่
แต่ที่ทำงานมันน่าจะจริงจังมาก เพราะว่ามึงทำงานที่ไหนนะแต่เด้พี่บิวค่ะ
เปิดตัวพี่บิว
ทำงานที่โรงงานที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ
หรอ
อีกแล้ว
แล้วบ้านเป็นสนามแบด
ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ
อ๋อ มึงทำที่ไหนนะ
อย่าไปบอกอย่าไปบอกอย่าบอกอย่าบอก
อ๋อไม่บอก
บอกไม่ได้เดี๋ยวไม่ดีไม่ดี
อ๋อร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 อโอเค อ่ะโอเค งั้นวันนี้ปกติวันเสาร์อาทิตย์ มึงจริงๆมึงจะตื่นสายฮะ
ตอนนี้กูเพิ่งตื่น
หรอ นี่คือเวลาบ่ายโมง
โทษนะสแน็คแจ็คเหมือนเป็นสปอนเซอร์เลยอีสัส
ขอโทษ
เก็บสแน็คแจ็ค
แล้วคนที่ไม่เคยกินขนมมาอยู่ดีอยากกินสแน็คแจ็ค
อยากกินสแน็ค
พอเพื่อนทักว่าเอวหักปุ๊บซื้อ
อยากกินสแน็คแจ็ค
ซื้อสแน็คแจ็ค
ไปซ่อมเซม
แล้วไม่ใช่ละแดกลงแดกเลก็ไม่ได้สแน็คแจ็ค
ไม่ กูรู้สึกว่าพอช่วงเนี้ย มันผอมกว่าเกณฑ์อ่ะ มันเลยมีพื้นที่สำหรับของชอบมันสมัยก่อน
แล้วกูบอกมาแล้วเว้ยว่า มึงโชคดีนะที่มันเป็นของกว่าเกณฑ์แต่ตอนนี้มันอ้วนกว่าเกณฑ์มันเครียดกว่าเดิมอีก
มึงอยากวางอ่ะ เมื่อยอ่ะ ไปที่ห้องอะเพราะว่าอยากแกะสแน็คแจ็ค
ก็ไปแกะที่ห้องมันดิ
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่หยิบ
ตอนแรกไม่อยากกิน
กูจะกินคนเดียว กูจะไม่แบ่งใคร
แบ่งกูด้วยได้ปะขอแบ่งขอกูกิน
แบ่งไป
อ่ะ
พอเราไปกิน snack
อะไรวะ
ซึ่งเขาไม่ใช่สปอนเซอร์อยู่พูดถึงเขาหลายครั้งไปแล้ว
อยากกินซอนจออ่ะ Welcome ค่ะ
อันนี้ห้องเธอเหรอ
ใช่
คือถามบิว
อ๋อ เสือกเนาะ
น่ารัก
อ่ะ ใช้ชีวิตเร็วๆกันค่ะ
ชอบจังเลยมาบ้านเพื่อนแบบเดียว
ติงติงติง
ชิลอ่ะแสงดีอ่ะ
เออแสงดีเนาะเราถ่ายรีวิวน้ำหอมในห้องนี้กันปะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงขอ
เอาไหม
ซอนอจอ
อ่ะปกติทำงานกี่โมงถึงกี่โมง
ทำงาน7 โมงถึง4 โมงครึ่งใช่ปะ
7 โมงเช้า
7 โมงเช้า
เฮียทำงานเช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เออแต่ได้เลิกเร็วไง
แล้ววันหยุดเสาร์อาทิตย์ตื่นกี่โมง
เอาแบบวันที่สบายสบายเลยนะ ตั้งใจจะไม่ทำเลยนะ ตื่นเที่ยง หาอะไรสั่งมากินบ้านไม่ออกจากบ้านเลยไม่อาบน้ำ
ไม่ออกไม่อาบ
อันเนี้ยอาบยัง
อันนี้มีคนมาอาบนิดนึง
โอเคโอเค
ส่วนใหญ่ของที่สั่งมาแดกคืออะไร
ส้มตำหน้าปากซอย
มันเด็ดยังไง
ส้มตำไทย ไก่ย่าง ลาบปลาดุกข้าวเหนียว คอหมูย่างรวมมาทั้งหมดที่เท่าไหร่
เท่าไหร่
180แล้วทำไมรู้ปะ
ทำไม
ส่งบ้านขับมาส่ง
จริงปะ
ไม่คิดค่าส่ง
สั่งเลย
เออ
ขอเมนูนั้นเลยนะ
แล้วพอกินเสร็จปุ๊บนอน
ไม่ใช่ว่าพอเราทำงานออฟฟิศอะเราจะอยากเอาวันหยุดเราให้ทำกิจกรรมให้ได้มากที่สุด
ไปแบบออกไปห้างออกไปซื้อของ
คือไอ้ยิปอะเป็นอย่างนั้น ตอนมันเป็นดารานะเว้ยทำงาน almost every day of the week หยุดทีนึงนัดสี่นัด
กูเป็นเหมือนยิบเลย วันหยุดปุ๊บกูจะต้องพุ่งตัวไปทำผมทำเล็บทำหน้าทำทุกอย่างในวันเดียว
กูขอแก้กูเคยเป็นอย่างนั้นเมื่อประมาณปี2 ปีที่แล้ว เออ กูไปนอนบ้านแนทอีกวันนึงไปทำงานอ่ะ กูเที่ยวถึงตี 3กูก็ไปแบบสู้ชีวิตอ่ะ แล้วกูเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบสุดขีดจนกูเป็นอย่างเงี้ย
อายุแหละจ้ะ
เมื่อกี้กูเหมือนนั่งน้ำลายไหลอยู่ที่บ้านเลย
มึงก็เลยกลายเป็นปัจจุบันกลายเป็น
เออ แต่ว่าถ้ามีอีเวนต์มีอะไรอย่างเงี้ยแบบอีเวนต์ชวนก็ไปพวกมึงชวนก็ไป
แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันหยุดจริง ๆ คือเลือกที่จะนอนอยู่บ้าน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณดูอยู่ถึงตรงนี้ คุณเป็นพนักงานออฟฟิศพิมพ์มาบอกเราหน่อยได้ไหมว่าวันหยุดปกติอะอยากออกไปข้างนอก หรือเลือกได้ขอนอนทั้งวัน
มึงแล้วตอนนี้นะเว้ยมีเรื่องที่ทะเลาะกันด้วยกูกับบิวอะเพราะว่าเมื่อก่อนอะมันก็ใช้ชีวิตติดกับกู
ยังไง
คือตั้งแต่มันเลิกกับแฟนจนมาได้เมียใหม่ ก็คือเอาเมียมาติดด้วย ก็คือมาละวันศุกร์กับวันอาทิตย์ดึก anyway ตอนเนี้ยมันเหนื่อยเว้ยแล้วมันก็ไม่ค่อยมานอน ซึ่งกูบอกว่าอ๋อเพราะมึงมีความรักดีๆแล้วอะมึงลืมกูใช่ไหม
งอนงอนงอน
เออ มันบอกว่าอะไรนะ มึงรู้ไหมว่าการไปอยู่กับมึงอะมันเหมือนเป็น holiday อะมันสนุกสุดขีดจนคนที่จะต้องตื่นวันจันทร์อะวันอาทิตย์กลางคืนอะ
ปวดหัว
จะอ้วกเลยรู้ปะมันอะซึมเศร้าสัสๆแค่ไหน
จริงปะ
เรียกว่าอะไรวะ Sunday blue
Monday blue
Monday blue Monday blue
แบบไปเป็นตั้งแต่ Sunday นางก็เลยตั้งเองเป็น Sunday blue
ไม่ได้เป็น Monday ละ
กูบอกว่าวันเสาร์กูนอนทั้งวันแล้วใช่ปะวันอาทิตย์กูจะพยายามตื่นเช้าๆแล้วเก็บเวลาให้ได้เยอะที่สุด ไอพลอยไอพลอยไม่นอนเลยนะ วันเสาร์ว่าเที่ยงคืนนั่งเงี้ยเล่นมือถือเธอนอนดิเธอนอนดิ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยววันหมด
กูวันหมด
แล้วมันเหนื่อยได้แก่ด้วยไง แต่ตอนก่อนหน้านี้เราเด็กไง
ใช่
ใช้ชีวิตได้สุดเหวี่ยงอะ
แล้วตอนเนี้ยมันนอนบ้านกูเว้ย คือวันอาทิตย์อะตื่นแล้วกลับเลย กูก็น้อยใจเว้ยแบบเป็นเหี้ยอะไรมันบอกว่าขอได้ใช้ชีวิตเหมือนอยู่บ้าน เพราะว่าถ้าเกิดออกจากบ้าน2 ทุ่มอย่างเงี้ยกลับมาบ้านแล้วแบบ
แป๊บเดียวคือพรุ่งนี้เช้าแล้ว
แป๊บเดียวก็ไปทำงานอีกแล้ว
กว่าจะถึงกว่าจะนั่งแบ แป๊บนึงเพราะว่าช็อกอยู่ Friday Event เจอดารามากหน้าหลายตา วันเสาร์ไปดูเกสึมันบอกว่าพอมันบุ๊บตัดภาพเข้าโรงงาน Fuck my life
ถ้ามีเด็กใหม่เดินผ่านกูวันจันทร์อะเด็กคนนั้นฉันอาจจะไม่อยากเข้ามา
ทำไมอะ
เพราะว่าที่นี่แต่ที่จริงอะปัญหาคือที่กู
ไปเป็นเด็กใหม่
กูเป็นเด็กใหม่
มึงอ่ะอันหนึ่งสองสาม
แล้ว energy กูจะมาตอนบ่ายๆให้กูได้ปรับตัวก่อนให้กูได้ blend in กับสถานการณ์
เอเนจีมาบ่าย 3:30เลิกงาน4 โมง
กูขอตอนเปิดประตูออกรถวันจันทร์แล้วความรู้สึกนี่เหรอชีวิตกูเอาโลกที่ผ่านมามันไม่ใช่เหรอที่มึงเคยเล่าอ่ะ
อ๋อเปิดประตูแล้วลงแล้วก็ เอาไป กลับมานี่คือชีวิตจริงที่มึงต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเลยจากนี้ อันนั้นคือความฝัน มันเหวี่ยงเกินเข้าใจไหมชีวิตมันเหวี่ยงเกิน
มึงสั่งอาหารให้กูก่อน
เออ เก็บแล้วขอบค่ะสวัสดีค่ะ
มึงอดแดก
อ่ะถ้าเกิดว่าไม่มี
เออถ้าไม่มีร้านป้า
แก๊ป
แก๊ปแดกอะไร
แดกอะไร
KFC
อ่ะ KFC มา
ส่งมา
คอออฟโซ
คอซอ
เซ็งบ้าเวลาคออซอไม่มีคอซอลอ
โอ้
กูไม่กินคอซอลอ
ไก่ทอดคอซออต้องมีคอซอลอ
ต้องมีคอ
ใช่ปะ
แล้วคือเรามาบ้านเขาเขาทำงานเหนื่อยล้าแล้วยังให้เขาสั่งอาหารให้เราแดกอีกเหรอ
พวกกูเป็นมึง
คนนี้ไป MVP
กูเป็นมึงไงทำนิสัยอย่างนี้ใส่บิวอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้มึงโคบเป็นกู และทำนิสัยนี้ใส่บิว
ใช่
อ๋อ
กูขออะไรอย่างนี้ด้วยมันมีเนรแล้วอย่าคบเลย มันสามแล้วมันหนักเกินไป
คนเดียวในโลกพอ
เออพอ
โอเค
อ่ะแล้วสมมติถ้าเกิดว่าหลังมึงแดกเสร็จมึงนอนต่อแล้วมึงตื่นอีกทีกี่โมง
นอนต่อตื่น6 โมง
6 โมงเย็น6 โมงเย็นอ่ะวันมึงหมดแล้วนะ
แล้วตื่นมาแล้ว
ตื่นมาเจอพลอยนั่งอยู่จะไม่ไปไหนเลยเหรอ
คือมันอยากออกนะ
พลอยอยากออกทุกวันพลอยเป็นอย่างเงี้ย
ไปไหนกันเลยอยากไปเฮ้ยเดี๋ยวแล้วกิจกรรมต่อวันของมึงมันไม่มีอะไรเลยเหรอ
อ๋อมีอีกเพราะบ้านกูเป็นสนามแบดใช่ไหมเดี๋ยวไปตีแบดกันกูตีเก่งมาก
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
โอ้มันเป็นนักแบด
กูเป็นนักกีฬาแบดสมุทรปราการเลยนะ
แต่มันเริ่มเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
มันปวดขี้แล้วแม่มันตีฮะเอาถาม มันเป็นคนขี้ข้างนอกบ้านไม่ได้รู้ป่ะเป็นคนขี้สาธารณะไม่ได้สกปรกไม่ได้
แต่ก่อนที่ปั๊มไม่ได้แต่ก่อนอยู่โรงเรียนเซนโยตั้งแต่เช้าถึงเย็น
ไม่เกี่ยว
ฉี่ที่บ้าน
มึงบ้า
จริง
จิตจิตใช่จิตมีจิต
เป็นโรคจิต
จิต
ปัจจุบันได้แล้วใช่ไหม
กูเข้าใจแล้ว
ปัจจุบันได้ทุกที่ขี้จะแตกหมดเลยตอนหลัง ไปปงไปปั๊มทุเรศทุรังร้านลาบได้หมด jailbreak
เอ้ยไปทำกิจกรรมอื่นของมึงเถอะ
เออก็จะบอกว่าถ้าไม่มีอะไรทำบางทีกูก็ตีแบดชวนเพื่อนๆมาตีแบดที่บ้าน
เออ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปตีแบดตีแบดเสร็จจะพาไปกินกาแฟร้านเพื่อนที่ดีที่สุดในสมุทรปราการ
อีกแล้วเหรอ
ก็ไม่ใช่เลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกเราเป็นพลอยพลอยจะเริ่มบ่นแล้วว่าวันวันนึงมึงไม่ออกไปทำอะไร
ไปค่ะไปตีแบด
ไปมึงเรารีบไปตีแบดกันกูพร้อมเปลี่ยนชุดแล้ว มึงจะได้เห็น skill ความเก่งกาจ
เดี๋ยวมึงจะเห็น skill กูเหมือนกันพวกมึงอะ
รอดู skill กูด้วย
กูไม่เล่นแล้วทุกคนเก่งไปหมดเลย กูไม่เล่นแล้ว
กูขอพูดกับมึงเลยป้าอย่างนั้นมึงก็เคยเป็นนักแบด เพราะว่ากูอะมองลูกไม่ค่อยเห็นเอาตรงสายตาสั้นมากเวลาลูกมันลงมาจากไกลๆอะมึงต้องลองแล้วก็ตีให้ถูกใช่ปะ
ใช่
กูชอบมองไม่เห็นลูกอะกะไม่ถูกอะ
โง่สัตว์เดี๋ยวรอดู
เฮ้ยขออยู่กับมึง Badminton time ติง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 ดาติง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 เอ้ยป้านง ป้านงตบมือตาม ว้าฮ่าฮ่ามึงเหมือนเด็กอายุ12เหมือนกันนะยิปแต่งเนี้ย
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
warm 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 อันนี้ warm อันนี้ warm อันนี้ warm โอ้ คนนั้นเขาลีลาดีว่ะอาจจะ อย่าชมอย่าเพิ่งชมโอเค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 
โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยบิวแม่งไม่ยอมแพ้เลยครับไม่ยอมเลยครับไปก็ไม่โอ๊ยเกือบไปแล้วครับโอ้ดูเดือดมากดู ไหนมันบอกว่า skill มันดี
1-0 ตีอ่ะ เพื่อตีสงอสังแงเอวจะหักยังจะไปหยอดเขาอีกเขาตีลูก
คนแล้ว
นาตียังไม่เคยถึงเส้นหลังเลยสังข้อสังแง
กูนึกว่ามันอ่อนให้กูอยู่
กูอ่อนจริงๆเลย
แล้วเป็นอะไรเป็นเหนื่อยมากเลยเหรอผมหน้ามาเปียกละ
แล้วถามเนว่าทำไมตีได้แรงจังผมไม่ใช่เพราะมึงตีได้เบา
ยิบมึงต้องการเกลือแร่ปะ
ไม่ได้กูไม่ไหวแล้วอ่ะ
มึงกูพายิบไปหาหมอก่อนไอ้ส่วนสะโพกตรงนี้มันหักไปจากการบิดตัวเมื่อกี้
กิจกรรมนี้ไม่ควรเป็นกิจกรรมแรกเว้ย
เฮ้ยตีมาชั่วโมงนึงเหรอ
เราจริงจัง
ไหนเอวหักยัง
เราอย่างนี้
อ๋อเราอย่างนี้มีหน้ามือแต่หันทั้งตัวก็เลย
ตกข้างหน้า
กีฬาแบดของยิบเป็นไง
ก้าวกระโดดเกินนี้คือ
ไม่ถึงอ่ะ
แต่เขาจะดูพยายามเพราะว่าพอใกล้ มันจะได้ความพยายามได้คะแนน
อ๋อแล้วด้านข้างเขาออกยังไงวะด้านข้าง
เขาไม่ออกเขาออกไปแค่นี้แล้วเขาก็ไม่ใช่
อ๋อแล้วเขาก็ล้มเราก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่เขาบอกว่า
เขาเล่นเก่งมาก
มึงจะได้เห็น skill ความเก่งกาจ
skill ความเก่งกาจ
กูไม่เข้าใจ
ทำไม
กูเป็นนักเทนนิสพ่อแม่กูให้เรียนเทนนิสแต่เด็กมันเป็นคนละ skill
งั้นรอบหน้าเดี๋ยวเราไปตีเทนนิสกัน
ไม่ใช่แป๊บนึงข้างหลังบ้านเป็นสนามเทนนิสเดี๋ยวไปเลยค่ะ
โหมึงสุขภาพดีมากเลยอะเลือดฝาดไอ้เหี้ย
ไอ้พูดหลังแกเนี่ย
ก็เมื่อกี้ไม่ยืดด้วยไง
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงๆปกติต้อง stretch
อ่ะยืนดิยืนอ้าขาอ้าขาเอามือแตะพื้นโอเคดึงให้ตึงๆเอาขาให้ตึงๆอ่ะ
กูไม่เอา
นี่ไงจ้าไก่แซ่บจ้ะอันนี้ไก่ใหญ่จ้ะ
อุ้ยมีนักเก็ตด้วยเหรอ
วันหยุดของบิวนะคะ ก็ถ้าไม่ได้แดกส้มตำเพราะวันนี้เรามาช้า เพราะว่าบิวตื่นสายคือป้าเขาก็เลยเก็บแล้ว
อุ้ยจะกินซอสคนเดียวเลยปะล่ะชีวิตเนี้ย
มึงอะไอ้ควาย
ซอสพริก
คนเด็กแก่ตัวเอาซอสไม่ป้าไปคนเดียวเลย
พูดอะไรนะ
เขาไม่รู้เรื่องเคี้ยวให้หมดก่อนดิเดี๋ยวค่อยด่าจะได้เต็มคำหน่อย
เปิดไม่ได้อะมือมันอะ
มานี่อะ
บอกว่า
เดี๋ยวคนไม่เห็นจ้าดากูซ่อนซอส
นี่เต็มเลยกูอยากรู้ว่าทำไมเขาอะไม่ให้ซอสเยอะกว่านี้วะโดยเฉพาะซอสพริกมึงเข้าใจปะ
จริงไม่เพราะเขาคิดว่าไอ้
ของ
tomato มันฮอตฮิตกว่ามึงเขาก็เลยไม่ค่อยให้ซอสพริก
จริงเหรอแต่อยากให้เขารู้จังเลย
กูไม่กินซอสมะเขือเทศ
ซอสพริกเขาฮอตฮิตกว่า
เคยสังเกตไก่แซ่บปะ
ทำไม
ทำไม
เคยเจอไก่แซ่บซีดปะบางสาขา
แต่ว่าอะไร เขาคลุกไม่ทั่ว
กูจะเปลี่ยนตลอดเลยอะเพราะว่ามันไม่แซ่บ
เปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
เปลี่ยนได้ด้วยเหรอ
เออ ได้
ชีวิตโลกเรามันโหดร้ายเหมือนกันนะมึงใครเคยเปลี่ยนไก่
เคยเปลี่ยน
ไก่แซ่บ
แซ่บที่ซีดบ้างมึงโทรบอกว่าอะไรสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่อันนี้คือกินที่ร้าน
อ๋อ
เออเจอกินที่ร้าน
อ๋อ
กูนึกว่าเออนึกว่า refund ในที่บ้านพัง
มึงไม่กินกระดูกเหรอวะ
ฮะ
มันกัดและขอขโมยกู
อ๋อหัวกระดูกใช่
กัดและขโมยกู
มึงก็กินเหรอบิว
กูไม่กินเป็นเหี้ยอะไรอะต้องทำขนาดนั้นนะไม่แย่งหรอก
กิน มันกินอย่างนี้นะมันกินอย่างนี้นะ
อะ
เข้าไปกับถึงลิ้นไก่อะเมื่อกี้
เหมือนเด็ก
กินดีๆดิ KFC ไม่จ้างหรอกแบบเนี้ย
อ่ะกูให้เนื้อมึง
มันเลียแล้วอ่ะ
เออมันเลี้ยวหัวแล้ว
มึงก็กินส่วนข้าง
ตอนนี้กูไม่อยากที่จะอยู่ในองศาของจานกูด้วยซ้ำ
อ่ะกูเอาออกให้
กูก็อักกระอ่วนแต่น้ำลายกูจะอยู่ในนี้แล้วนะ
มึงกูอยากให้ถึงเทปเผาอีเนะจังเลย
ไปด้วยกูไปช่วย
มึงต้องมามึงต้องมา
มึงต้องมา มึงรู้ไหมว่ามันจะทำอะไรกูมันจะพันมือแล้วมันเอาเทปปิดปากกูด้วยแต่เหมือนนั่งยางอะไอ้สัส
มึงต้องโดนอ่ะเดี๋ยวเราเก็บเอาลงไปช่วยบิวเก็บ
นี่ยังไม่อิ่มเลยอ๋อว่าเลี่ยน
อิ่มแล้ว
มึงกูมีเกมให้เล่น
เออ
เอามา
เดี๋ยว
ต่อเลย
กูจะร้องนะเพลงน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
เออ
แต่ว่าสมมติน้องชื่อบิวน้องชื่อบิวชอบผิวอวัยวะอะไรเงี้ยสระอิวเหมือนกันนะน้องชื่ออีฟก็ชอบอะไรอวัยวะ
อ๋อ
อ๋อเอาเล่นกันเล่นกันเล่น
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรอวัยวะน้องชื่อบิวน้องชื่อบิวน้องชอบหิวอวัยวะ
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรอวัยวะ
น้องชื่อเนะ
น้องชื่อเนะน้องชื่อเนะชอบแกะอวัยวะ
โอ้ยควาย
อีโง่
กูเริ่ม
น้องชื่อเนะชอบแกะ
ชอบแก มึงหิวเอาไว้อ่ะ
มึงรอคนสุดท้าย
อ่ะมึงเป็นคนสุดท้ายเป็นยิปเป็นปายเป็นเนะ
กูปล่อยผ่านไม่ได้มึงสับสนกติกายังไงมันถึงออกมาเป็นคำว่าแกะก่อน
ก็กูต้องเป็นสระอีหรือสระแอะ
สละเอะอะไรเนะไม่สละเอะอะไรเนะไม่สละเอะ
อ๋อ
ว้ายเอาอีกไม่เอาอยากฟัง
ไอ้ไปเล่นไอ้ไปเล่น
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรอวัยวะ น้องชื่อปายน้องชื่อปาย
ชอบใครอวัยวะ
น้อง
เลือกสารแหน่
เกือกเพื่อน
น้อง
อายอวัยวะ
อะไรนะอะไรนะน้องชอบไออวัยวะเหรอ
คือมันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลที่อะไรเลย
มันต้องมีคำว่าอะอยากศึกษา
มันไม่ต้องศึกษามึงจะศึกษาอะไร
กูอยากศึกษาว่าน้องชื่ออะไรแล้วน้
น้องต้องอะไรอวัยวะนะ
น้องชื่อปายน้องอายอวัยวะ
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว น้องชื่อยิปชอบคลิปอวัยวะ ตามมึงน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรอวัยวะ
น้องชื่อยิปซีชอบตีอวัยวะ
เออ
ใช่ อย่างนั้นแหละ
น้องชื่อเนะน้องชื่อเนะน้องชื่อเนะชอบเตะอวัยวะ
เออ
มึงลอกกูมึงก๊อปกูตีมึงเลยเตะ
ใช่ เออ
เหนื่อยแล้วอะ
บ่าย 3แล้ว
เป็นมึงก็นานเหมือนกันนะ
เห็นไหม
นอนนี่เลยปะ
แล้ว
มึงอะนอนบ้านมันไหม
เอาเลยไหมให้นอนห้องแมวเลยไหม
ไม่
ไม่ได้ชอบขนาดนั้นจ้ะ
ไปร้านกาแฟกันค่ะ
เหนื่อยแล้วอะไอ้เหี้ย
เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ตีแบดแป๊บเดียวเอง ไปกันคนสวย ไปค่ะ บิว ปีนี้มัน 2024 แล้วมึงจะหยุดเห็นแก่ตัวยัง
เออเออกูผิดเองแหละเนี่ยแม่งโคตรดีเลย
เอาจริงๆว่าวันนี้ที่กูดูโง่ๆอะเพราะว่าแบบกูยังไม่ได้กินข้าว ใครจะรู้ว่าเพื่อนสนิทตั้งแต่ป .5 ไม่เคยเตรียมอาหารให้กูมาบ้านมึงนานๆทีนะเว้ย
เออจริง
น้องมึงจะพากูไปไหนไม่ถึงสักทีไหนมึงบอกแถวบ้านมึงอะ
ไกลสัตว์
ถึงแล้วนี่ไงถึงแล้วข้างหน้าเลี้ยวขวา
นี่คือแถวไหนหรอ
เออ กูอยู่ไหนวะเนี่ย
เทพารักษ์
เทพารักษ์คือใกล้ๆกับสมุทรปราการเหรอ
อุ้ยนี่ชานเมืองนะจ๊ะ
หรอ โอ้ OLM Coffee House แบบ House of Horse
อุ้ยน่ารักอะมันเป็นทางบ้านเลยนี่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยร้านน่ารักมากเลย
อันนี้เจ้าของร้านที่เพิ่งตื่น
ไหนเจ้าของร้านที่อมขี้ฟันมานะคะเมื่อกี้
แดกอะเนี่ย ถ้ามึงอยากแดกอะไรอร่อย มึงDM ไปถามมัน
จริงว่ารู้หมดทุกอย่างเลยเหรอ OLM ย่อมาจากอะไรคะ
โอมเป็นชื่อของสัตว์ที่ขี้เกียจที่สุดในโลกครับ
ชื่อ OLM เหรอ
มันชื่อโอมนั่นเป็นมังกรน้ำครับ
โอ้
อยู่ในน้ำลึก
ใช่
กูไม่ได้กินข้าวเท่านั้นแหละ ถ้าเกิดกูกินข้าวนะ กูกลายเป็นไอน์สไตน์เลย
ไอน์สไตน์อะโชว์หน่อยโชว์ มึงการเล่นอูโน่นี่ถ่ายลงได้ปะ
ได้ เล่นอะไรนะลืมแต่ไม่เป็นไร กูเป็นคนไอน์สไตน์เหรอ
พี่ชนะแล้วก็ไอ้นี่อ่ะ
อีนี่แพ้ก็แพ้ตั้งแต่คนแรกไอ้เหี้ย
อ่อนแอก็แพ้ไป บิว มีเกมอะไรเล่นอีก
ไม่เล่นละ
ไม่สนุกเหรอ ตอนแรกว่าสนุกมากเลยอะสนุก
มากกูเล่นเก่งที่สุดเลยเกมเนี้ย
ทำไมอ่ะ เป็นบิวมันสนุกออก ใช้ชีวิตแบบบิวชิลจะตาย ใช่ไหม
กูไม่ไหวละ ขอปิดคลิป bye
เอางี้เลยเหรอ เอาแต่ใจสัส
หนึ่งวันฉันเป็นบิวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยส่งมาบอกทีว่าปกติวันหยุดเขาทำอะไรกัน
สนุกอ่ะมึง
ก็สนุกดีนะเห็นไหม
กูเหนื่อยมากเลยอะค่ะกูกินข้าวหน่อย วันนี้ถ้าเกิดเห็นพูดผิดหรือดูโง่อะอันนั้นเป็นแค่ occasion
ฮะ
Occasion
occasional
ชีวิตดีๆที่มีอยู่จริง ว้าว
ในที่สุดกูก็จะมีสมองแล้ว แกะปลาให้กูหน่อย
เราจะเอาไหนจานอ่ะ
อ้าว